Rewrite Me EP 4 หยุดพยายามซ่อมตัวเอง แล้วเริ่มเขียนตัวตนใหม่แทน เคยไหม พอรู้สึกว่าอะไรไม่ดีพอ เราก็พยายามซ่อมตัวเอง ซ่อมผิว ซ่อมหุ่น ซ่อมนิสัย ซ่อมความคิด แต่ยิ่งซ่อม เราก็ยิ่งเหมือนกำลังบอกตัวเองว่า แบบที่เป็นอยู่มันยังไม่ดีพอ และยิ่งเราพยายามซ่อมแบบไม่หยุด เรายิ่งหลงลืมว่าจริงๆแล้ว เราไม่ใช่คนที่พัง เราแค่ยังไม่ได้กลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เรารักที่สุดเท่านั้นเอง แทนที่จะถามว่าจะแก้ยังไงดี ลองถามใหม่ว่า ถ้าฉันเลือกตัวเองใหม่ได้เลยในวันนี้ ฉันอยากเป็นใคร ไม่ต้องรอให้หายดีก่อน ไม่ต้องรอให้เก่งก่อน เพราะชีวิตนี้ไม่ใช่เกมที่เราต้องอัปเกรดทุกเลเวลก่อน ถึงจะได้เป็น แต่คือพื้นที่ที่สร้างตัวเราใหม่ได้ตลอดเวลา เริ่มเลยวันนี้ ไม่ต้องมีแผนสมบูรณ์ ไม่ต้องรู้ทั้งหมด แค่รู้ว่า ตัวตนใหม่นั้นมีอยู่แล้วในใจคุณ และคุณเลือกที่จะเขียนมันขึ้นมาใหม่ได้ตอนนี้ คุณไม่ใช่คนที่พัง คุณคือคนที่กำลังเขียนเวอร์ชั่นใหม่ให้ตัวเอง รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ